สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามาดูพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นขอบฟ้ากันนะคะ เนี่ยสวยมากๆเลยค่ะ อยู่ที่บ้านจะเห็น จะมองเห็นเลยล่ะค่ะ โผล่ขึ้นมาแล้ว วันนี้เราไปเอาปลามานะคะ เนี่ยค่ะ ปลาสด บ้านเราทำอะไรหลายอย่างนะคะ เป็นของตัวเอง ทำกิจการเป็นของตัวเองนะคะ เนี่ย ไปเอาปลามาแล้ว <coughs> เราก็จะมาทำปลาแดดเดียว แล้วก็ขายทั้งปลาสดปลาแดดเดียวนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีปลาร้าด้วย โอ้โห พระอาทิตย์โผล่ขึ้นมาสวยๆเลย อันนี้คือถังปลาที่เราจะมาแช่ปลานะคะ ก็มีปลาส้ม
ไม่ได้เปิดประตูเลย ลูกสายมาเฝ้าเลยเนี่ย
เอ๊ะ
ลูกสายลามาเฝ้าเลย
เอ๊ะ
ไปดูกันละ
นี่ค่ะ
อ๋อ
ปลาย่างก็มีนะคะ นี่ค่ะ
เอาเลยเลยเดี๋ยว
อันนี้ก็ที่ตากปลานะคะ อันนี้ที่ตากปลาค่ะ เขาจะทำสูงๆ อุ้ย พระอาทิตย์โผล่แล้ว สวยๆ สวยๆนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ